ถ้าตรงถนนเดิมนะครับไม่มีท่อน้ำทิ้งผ่านหน้าที่ดินเรานะครับแล้วน้ำทิ้งจะไปอยู่ไหนถ้าเราสร้างบ้านขายเนี่ยสมมุติเราต้องแบ่งถนนเข้าไปตรงที่ดินเราแบ่งผ่ากลางถนนแล้วก็มีบ้านสองฝั่งทั้ง4 5 6หลังแล้วถนนเดิมเนี่ยมันไม่มีท่อน้ำทิ้งมานึกภาพออกไหมนะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับ บ้านจะน้ำทิ้งจะไปทิ้งตรงไหนแล้วถนนน้ำทิ้งเนี่ยเราต้องทำไหม แล้วคลองก็ไม่มีให้ลงนะครับจะทำยังไงดีสมมุตินะครับถ้าเราปลูกบ้านริมถนนปกติเลยนะครับไม่ได้แบ่งถนนนะหลัง2หลัง3หลังปลูกอยู่เองนะครับไม่มีท่อน้ำทิ้งผ่านหน้าถนนนะครับหน้าบ้านเราเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องทำบ่อซึมเดี๋ยวผมพาไปดูระบบระบายน้ำของบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับพาดูระบบระบายน้ำภายในบ้านนะครับอันนี้คือถังแซกนะครับ ถ้าในห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยท่อส้วมเนี่ยจะออกมานะครับ จะออกมาเข้าถังแซก แล้วออกจากถังแซกเนี่ย ถ้าไม่มีระบบระบายน้ำตรงถนนเนี่ยก็ต้องมีบ่อซึมนะครับ ถังแซกเนี่ยก็ต้องออกถังแซกเนี่ยเข้าบ่อซึม มีไว้สัก2บ่อบ่อ2บ่อนะครับ ถ้าเป็นน้ำทิ้งก็เหมือนกันให้แยกบ่อกันนะครับ น้ำทิ้งก็1บ่อ2บ่อก็ว่ากันไปนะครับของผมเนี่ยมันมีระบบระบายน้ำทิ้งหน้าถนนนะครับ จากถังแซกก็จะเข้าบ่อพักเลยนะครับบ่อพักรอบบ้านเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีระบบระบายหน้าถนนพอออกจากบ่อเกิดบ่อซึมก็เข้าบ่อพักรอบบ้านแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ไหลนะครับ ไปหาบ่อพักรอบบ้านแล้วบ่อพักเนี่ยนะครับไม่ต้องเทลีนตูดก็ได้นะครับ จะได้ให้มันซึมนะครับให้มันซึมตามบ่อพักไปนะครับ ถ้าใครไม่มีท่อน้ำทิ้งตรงถนน นะครับน้ำมันก็จะอยู่แถวนี้แหละนะครับน้ำมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับในบ้านนะน้ำไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ก็จะออกไปนะครับอยู่แถวนี้แหละ แล้วพอเทศบาลอบต.เขาทำท่อน้ำทิ้งมาตรงถนนเราก็สามารถจำเข้าไปได้เลยส่วนถ้าเราทำขายนะครับเราต้องแบ่งถนนผ่ากลางสมมตินะแล้วสมมติถนนเนี่ยเป็นถนนเดิมข้างตรงนั้นเป็นถนนเดิมแล้วไม่มีท่อน้ำทิ้งวิ่งผ่านหรือไม่มีคลองให้ลงนะครับแล้วตรงถนนเนี่ยเราต้องทำท่อน้ำทิ้งไหมก็อยากจะบอกว่าทำไว้เลยครับเนี่ยอย่างของผมเนี่ยก็ทำเห็นปะบ่อพัก นะครับเนี่ยก็ตรงถนนเนี่ยถนนที่เราทำเองเนี่ยเราก็ทำท่อน้ำทิ้งไว้เลย นะครับต่อให้ไม่มีทางลงก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำรอไว้เลยนะครับทำรอตรงถนนน่ะบ่อพักอะนะครับติดบ่อพักรอไว้ตรงถนนเลยวันใดวันหนึ่งอบต.มีงบเข้ามานะครับเราสามารถจำกับของเขาได้เลยนะครับแล้วระบบในบ้านก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ออกจากถังแซกนะครับก็ลงบ่อพักท่อน้ำทิ้งอาบน้ำก็ลงบ่อพักถ้าเป็นถังถ้าเป็นพวกว่าล้างจานอะไรพวกนี้ก็ลงถังดักไขมันก่อนแล้วก็ลงบ่อพักรอบบ้านนะครับ บ่อพักรอบบ้านก็จะมาลงกับบ่อน้ำทิ้งถนนนะครับน้ำมันก็จะไหลวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไหลออกมาถนนถนนก็ไหล วนเวียนเข้ากันหลายบ่อนะครับ ไม่เป็นไรนะผมว่านะไม่ท่วมหรอกนะครับถ้าพื้นที่นั้นน้ำไม่ได้ท่วมอยู่แล้วนะผมว่ายังไงก็ไม่ค่อยท่วมนะครับ ก็แนะนำทำประมาณนี้ดีกว่าไม่มีเลยนะครับดีกว่าไม่มีเลยเนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มแน่นอนครับมีประโยชน์สำหรับมือใหม่แน่นอนเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์เลยไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ด้านนี้มาก่อนก็เริ่มได้แน่นอนครับสอนตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ดูที่ดินไม่มีทุนจะทำยังไงกู้แบงค์ทำยังไงสินเชื่อโครงการทำยังไงนะครับสอนให้ทุกกระบวนการสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่การหาที่ดินการตลาดหาผู้รับเหมาขายบ้านยังไงทำเรื่องกู้ยังไงลูกค้าหาจากไหนนะครับสอนให้ทุกกระบวนการเลยจากประสบการณ์จริงของผมเองนะครับวิเคราะห์ต้นทุนต่างๆต้นทุนบ้านต้นทุนที่ดินต้นทุนถนนประปาน้ำไฟคิดยังไงวิเคราะห์ยังไงคำนวณยังไงนะครับเป็นการสอนไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ5 วันเต็มนะครับไลฟ์สดสอนนะครับสอนกันสดๆสอบถามได้ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้ตลอดชีวิตเลยนะครับและที่สำคัญนะได้ผมเป็นที่ปรึกษาด้วยติดปัญหาตรงไหนโทรคุยกันได้ตลอดครับมาดูหน้างานจริงก็ได้มาศึกษาหน้างานจริงก็ได้มาคุยกันที่หน้างานจริงก็ได้นะครับควรจะขายบ้านราคาเท่าไหร่ได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับ location แบบไหนเหมาะกับการสร้างบ้านขายนะมีการสอนคิดวิเคราะห์ให้นะครับสามารถเอาไปทำตามได้เลยติดปัญหาตรงไหนก็โทรคุยสอบถามกับผมโดยตรงเนี่ยได้เลยนะครับถ้าสนใจก็สอบถามทักไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับมาถามก่อนว่าสอนอะไรบ้างอะไรยังไงนะไลน์นะครับมีตัว at นะครับแล้วก็ตัว T ตัว W ตัว H แล้วก็ตัว 99 นะครับ @twh99 ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 063 957 2161 โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับว่าเราเหมาะที่จะทำไหมมีที่ดินแบบนี้ไม่มีที่ดินไม่มีทุนเหมาะไหมอะไรยังไงโทรมาคุยกันก่อนได้สอบถามกันก่อนได้ว่าเหมาะหรือเปล่านะครับ